สนับสนุนโดยนม UHT แอลีน โกโบนส์แอคทีฟ โปรในตำนาน
คุณผู้ชมครับโปรในตำนานวันนี้นะครับมิกพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับตลาด AC สายไหมหรือที่เขาอีกโซนหนึ่งก็คือ AC Plaza สายไหมนั่นเองร้านที่พูดถึงนะครับเป็นร้านสุกี้ที่เปิดมาแล้วกว่า 50 ปีแต่เขานะฮะมีหยุดกิจการไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้ครับที่สำคัญเขากลับมาให้เราได้ลิ้มลองความอร่อยอีกแล้วร้านที่พูดถึงก็คือสุกี้นัมเบอร์วันถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันเลยครับ
การเดินทางมาร้านสุกี้นัมเบอร์วันสาขา AC Plaza สายไหม มาได้ง่ายๆ ถ้าเดินทางจากหลักสี่ตรงไปทางสะพานใหม่ ผ่านตลาดยิ่งเจริญ สังเกตขวามือปั๊ม NGV เลี้ยวขวาเข้าถนนพหลโยธิน 54/1 ขับตรงไป 500 เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสายไหม ขับตรงไปอีกสังเกตซ้ายมือ โครงการ AC Plaza จอดรถในโครงการได้เลยค่ะ ส่วนร้านจะอยู่ชั้น 1 ค่ะ
ตอนนี้นะครับมิกนั่งอยู่กับพี่สมเกียรตินั่นเองเป็นเจ้าของรุ่นที่ 3 ของร้านสุกี้นัมเบอร์วัน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิกครับ
ที่มาที่ไปของชื่อสุกี้นัมเบอร์วันนี่มาตั้งแต่ไหนยังไงฮะ
จริงๆสุกี้นัมเบอร์วันเนี่ยนะครับเราเนี่ยมีเปิดสาขาแรกเนี่ยตั้งแต่เมื่อ
ครับ
50 กว่าปีก่อน ทีนี้ไอ้ชื่อนัมเบอร์วันเนี่ย ทางด้านของคุณปู่เนี่ยภาษาจีนเนี่ยสุกี้ร้านเราเนี่ยที่เป็นป้ายจีนเนี่ย
ครับ ครับผม
เราเรียกว่าสุกี้ป้ายทอง
ป้ายทอง
เมืองจีนสมัยก่อนเนี่ยเวลามีป้ายทองเนี่ยนั่นถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
ครับพอเป็นเบอร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยมาตั้งชื่อก็เลยเอ๊ะเป็นเบอร์หนึ่งฟังแล้วมันก็ไม่สละสลวย
ครับ
นะครับก็เลยกลายมาเป็นชื่อสุกี้นัมเบอร์วัน
อ๋อ
เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว
ถามเลยฮะว่าสุกี้ของเรานี่คือเป็นสุกี้สไตล์เรียกว่าแต้จิ๋วเหรอครับ
ครับเราเรียกว่าสไตล์แต้จิ๋ว
เมื่อพูดถึงอาหารแต้จิ๋วของแท้ต้นตำรับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ซัวเถา เป็นจังหวัดหนึ่งของมณฑลกวางตุ้ง ที่มีชาวจีนแต้จิ๋วพำนักอยู่มากที่สุด ในอดีตเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ เพราะอยู่ติดทะเล ดังนั้นอาหารหลักๆของแต้จิ๋วจึงใช้วัตถุดิบที่มาจากทะเล มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกิดภัยธรรมชาติขึ้นทำให้ชาวซัวเถาต้องอพยพย้ายไปตั้งถิ่นฐานยังประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มชิมกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยครับ
ชุดซุกี้หมูหมักไซส์ M เมนูสุดฮิตระดับตำนานด้วยน้ำซุปกระดูกหมูกับผักนานาชนิดอร่อยกลมกล่อมไม่เหมือนใครเสิร์ฟพร้อมผักสดๆและชุดหมูหมักที่ใช้เนื้อหมูสันนอกส่วนถ้าเป็นชุดเนื้อก็เลือกเอาแต่เนื้อลูกมะพร้าวที่แร่เอาเอ็นและไขมันออกจนหมดเหลือแต่เนื้อนุ่มๆนำไปหมักกับน้ำหมักสูตรต้นตำรับกินคู่กับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้หรือใครชอบน้ำจิ้มกวางตุ้งแบบเติมพริกกระเทียมมะนาวที่นี่ก็มีให้นะคะและเมนู signature ของร้านต้องจานนี้ลูกชิ้น Number One บอกเลยว่าอร่อยถูกปากมาก
อันแน่ โหคุณผู้ชมครับแค่น้ำซุปก็หอมมากแล้วยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยพี่สมเกียรติ
อันดับแรกนะครับเราก็ควรจะใส่ผักลงไปนะครับเพื่อให้มันได้รสชาติความหวานของน้ำซุปต่างๆในช่วงที่รอเนี่ย
ครับ
เราต้อง เอา
เอา
เนื้อหมัก
เนื้อครับ
ตีกับไข่เพื่อให้เนี่ยรสชาติมันเข้ากันก็จะทำให้น้ำซุปเราเนี่ยก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้จะเป็นลูกชิ้น number one ลูกชิ้น number one เนี่ยเราผสมจากกุ้งกับหมูสับซึ่งจะไม่มีแป้งเลยช่วงระหว่างเวลารอสุกี้เดือดนี่นะครับ
ที่อื่น ชิมอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ชิมอย่างอื่นได้ครับ
อันละผมควรจะเริ่มที่อันไหนดีครับพี่สมเกียรติ
จริงๆก็ต้องเรียนว่าเรามีปอเปี๊ยะกุ้งทอด
ปอเปี๊ยะกุ้งทอด
ปอเปี๊ยะกุ้งทอดเมนูกินเล่นที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเพราะที่นี่นำกุ้งสับมาหมักกับเครื่องเทศอย่างผักชีกระเทียมและพริกไทยก่อนนำมาห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะและเอาไปทอดจนกรอบกินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยบอกเลยว่าอร่อยมากมายจนต้องสั่งเพิ่ม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับของเราจะเป็นปอเปี๊ยะกุ้งซึ่งเรามีการหมักกุ้งด้วยพริกไทย
ครับผม อร่อยน้ำตาจะไหล มีอะไรบ้างนะครับมีกุ้ง
มันจะมีกุ้งนะครับและมีเครื่องปรุงนะครับซึ่ง
มาที่ Number One สุกี้ต้องสั่งให้ได้
แล้วก็จะเป็นกุ้งเต็มตัวแท้ๆนะครับที่เราใส่ไปทั้งตัวแล้วก็ผสมกับทางด้านของพริกไทย
เห็นไหมทุกชิ้นเห็นกุ้งเป็นตัวตัวเอาแล้วไงไม่หยุดเลยไอ้มิก กรอบ
จานรวมเป็ดย่างหมูแดงเมนูที่เข้ากันกับซุกี้ที่สุดเป็ดย่างของที่นี่จะคัดจากเป็ดเชอรี่ก่อนจะนำไปย่างไฟอ่อนๆจนสุกแบบกรอบนอกนุ่มในส่วนหมูแดงก็หมักกับซอสหมักจนเข้าที่แล้วเอามาอบรมควันจนได้หมูแดงคล้ายๆแฮมแต่นุ่มๆและกลิ่นหอมมากๆ
มีสูตรพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมูแดงเนี่ยจะเป็นหมูแดงสโมกลมควัน
โอ
นะครับกลิ่นเนี่ยมันจะ
้หมูแดงดูสีเหมือนแฮม
มันจะเป็นหมูแดงแบบ smoke พอลองชิมแล้วจะรู้สึกว่ารสชาติและมันจะมีกลิ่น smoke กลิ่นสมุนไพรที่ขึ้นมา
เหมือนได้ทานแฮมในเวลาเดียวกันแต่ยังมีรสชาติของความเป็นหมูแดงอยู่
ครับ
นุ่มเปื่อยพอดีมากคือเคี้ยวเข้าไปปุ๊บมันละลายในปากเลยครับครับ
ส่วนเป็ดย่างนี่ก็เป็นเป็ดย่างหนังกรอบนะครับหนังกรอบนุ่มนะครับปกติอันนี้ก็จะถือว่าก็เป็นการอบในสูตรของเรานะครับที่จะเป็นเป็ดย่าง
หนังกรอบ เป็ดหอม เนื้อหนากัดเข้าไปจมเขี้ยวเลยครับคุณผู้ชม
ทอดมันปลากรายเมนูกินเล่นยอดนิยมทำมาจากเนื้อปลากรายแท้ๆผสมกับเครื่องแกงสูตรเด็ดของทางร้านใส่ถั่วฝักยาวซอยแล้วเอาไปทอดจนสุกกินกับน้ำจิ้มอร่อยเด็ดทีเดียวเลยล่ะค่ะ
ดูเนื้อด้านในเนื้อแน่นๆนะครับคุณผู้ชม โอ้หอม กัดเข้าไปนี่ดึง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 เลยหอมสมุนไพร หอมความเป็นทอดมันได้ความดึงของตัวปลากายดีมากเลยอร่อย
กุ้งทอดพริกเกลือเมนูกินเล่นที่อร่อยเพลินจนเกินห้ามใจกระเทียมกับพริกชี้ฟ้าโขลกแล้วเอามาผัดให้หอมใส่กุ้งสดตัวโตๆปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลโรยด้วยพริกไทยและกระเทียมเจียวและต้นหอมซอยเสร็จแล้วก็จะได้กุ้งทอดพริกเกลือเมนูโปรดของใครหลายๆคน
ก็จะใช้กุ้งสดๆนะครับไม่ได้ใช้พวกแช่แข็ง
คุณผู้ชมครับ เนื้อแน่น กุ้งสด เครื่องกระเทียมนะครับมันชูรสให้ตัวกุ้งอร่อยขึ้นอีกเพียบเลย เคี้ยวไปนะ ตัวกุ้งจะกรุบกรุบเด้งดึงอยู่ในปากจะมีกลิ่นของกระเทียมโอ้มันเข้ากันดีมากความเค็มความทุกอย่างกำลังพอดีเลยอร่อยมากครับผม
ข้าวอบหม้อดินเมนูอาหารจานหลักที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของร้านที่ร้านจะใช้ข้าวหอมมะลิมาบุญครองเม็ดโตเหนียวนุ่มนำมาผัดกับเนื้อไก่หมักนัมเบอร์วันกุ้งสดกุนเชียงและเม็ดแปะก๊วยพร้อมส่วนผสมต่างๆนำลงไปอบในหม้อดินพร้อมเสิร์ฟ
แล้วก็รสชาติก็จะมีรสชาติของมันกุ้งนะครับซึ่งใช้มันกุ้งเข้าไปผัด
หอม
นะครับจะเป็นหอมมันกุ้งนะครับ
นี่เป็นคนชอบทานข้าวแบบนี้ครับคือเม็ดแยกเม็ดไม่ติดกัน
ครับ
แต่ทุกเม็ดนุ่มและที่สำคัญคือเม็ดทุกเม็ดรสชาติเหมือนกันเพราะเขาผัดได้มันกระจายจน รสชาติเนี่ยมันมาเกาะอยู่ในทุกๆเม็ด
ครับลองชิมสุกี้กันได้แล้วต้องได้เวลาเข้าที่นะครับ
ได้เลยครับผม
อันนี้เป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อลูกมะพร้าวนะครับ
คือส่วนไหนครับเนื้อลูกมะพร้าว
ครับ คือเนื้อลูกมะพร้าวจะเป็นส่วนสะโพกสันนอก
อ๋อครับ
นะครับก่อนที่เราจะมาทำเป็นเนื้อเอามาหมักเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้อง ขูดเอาพวกเอ็นพวก ไขมันเนี่ยออกไปก่อน
ออกก่อน
นะครับเพื่อจะให้มันเกิดความนุ่มนะครับก่อนที่จะหมัก
ครับ โอ้คุณผู้ชมครับแค่เป่านะ กลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยครับ สดชื่นน้ำกลมกล่อมหอมอยู่ในปากครับพี่สมเกียรติครับ
ครับอันนี้เป็นน้ำซุปซึ่งต้องเรียนเลยนะครับว่าน้ำซุปของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของทางด้านเนื้อหมูเราจะใช้ซี่โครงไก่ ล้วนๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของซุปปลาผสมกันลงไปนิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยทุกท่านเนี่ยทานได้
มันละลายหายไปเลยครับมันไม่แทบไม่ต้องเคี้ยวอะไรเลยทั้งสิ้นน่าจะมาจากวิธีการหมัก
ครับอันนี้จะเป็นจากการหมัก
แล้วก็มีไข่แดงที่มาช่วยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ นอกจากทางด้านเนื้อนะครับของเราเนี่ยก็จะมีหมูหมัก
ครับ
นะครับซึ่งหมูหมักก็เป็นหมูสันนอกกรรมวิธีการหมักเนี่ยก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ
ฮะ พี่สมเกียรติ
ครับ
ผมกำลังฟินกับลูกชิ้น
ลูกชิ้น ไม่มีแป้งนะครับเนื้อล้วนๆครับทุกครั้งที่เรา ใส่ลงไปนี่นะครับต้องเรียนว่ามันจะเพิ่มรสชาติของน้ำซุปให้กลมกล่อมเพิ่มขึ้น
และระหว่างนี้เราชิมอันนู้นไหมครับ
หมูผัดน้ำมันหอยนะครับ
หมูผัดน้ำมันหอย เมนูที่สร้างตำนานความอร่อยมานานแสนนาน โดยเลือกใช้หมูหมักในตำนานของซุกี้นัมเบอร์วันมาผัดกับพริกหยวกและต้นหอม ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยสูตรพิเศษ ถ้าได้ทานแล้วจะลืมไม่ลง
ก็จะผัดให้มัน ชุ่มชื่นนะครับแต่ไม่ได้ว่าเป็นคลุกคลิกขนาดนั้น
อร่อยมากอมหวานนิดๆน่าจะมาจากนี่ หอมหัวใหญ่มีความเค็มนิดนึงกำลังพอดีเผ็ดลึกๆแบบไม่ได้เผ็ดมากคนไม่ทานเผ็ดก็ทานได้แล้วที่สำคัญเนื้อหมูนุ่มมาก
ครับอันนี้เป็นเนื้อหมูสูตรเดียวกันกับที่เราใช้ในหม้อสุกี้ที่กำลังจะให้คุณมิกทานต่อไปอันนี้จะเป็นหมูของเรา
เป็นหมูครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่เป็นคอสุกี้เห็นน้ำซุปขนาดนี้แย่งกันซดแน่นอน มันหวาน มันนัวมันเข้มข้นมันใช่เลยครับพูดเลยนะครับว่าใครก็ตามที่มาแล้วทานเนื้อได้อยากให้สั่งทั้งเนื้อและหมูเมื่อลงไปอยู่ในหม้อด้วยกันแล้วน้ำซุปอร่อยขึ้นอีก10 เท่าเลยครับผมพูดเลยผมเริ่มโกรธแล้วนะครับเนี่ยอร่อยเกินไปแล้วครับผม
เฉาก๊วยนมสด เมนูของหวานล้างปากตบท้าย ด้วยเฉาก๊วยแท้ๆแก้ร้อนในได้ดี เสิร์ฟมาพร้อมแปะก๊วย ราดด้วยนมสดและน้ำตาลทรายแดง บอกเลยว่าชื่นใจสุดๆ
เฉาก๊วยผสมแปะก๊วย
ครับ
นะครับก็ทำให้สดชื่นนะครับแปะก๊วยก็ทำให้จำร้านเราได้
ครับผม
นะครับเพราะความจำเราจะดีเวลาที่มีร้านเรา
มีทั้งหมดตอนนี้ 4 สาขาที่ไหนบ้างนะครับ
ก็มีสาขาที่ AC สายไหมนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ที่เดอะไนน์พระราม
ครับ
9 ที่
ครับ
MBK ชั้น 6 นะครับแล้วก็ที่ก๊าซเฮาส์รัชดาชั้น 2 ครับ
เฉาก๊วยหนึบกัดเข้าไปจมเคี้ยวหนึบหนึบมันไม่ได้มาแบบเละๆนี่แน่นๆเหนียวเหนียวหนึบหนึบกันพอดีหมดเลยรสชาติกลมกล่อม ถ้าเกิดคนจะมาที่สาขาตรงนี้ตรง AC Plaza นี่คือตรงสายไหมซอยเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นสายไหมซอย 11 นะครับแต่จริงๆแล้วอยู่ริมถนนเลยนะครับก็เป็นยังไงก็เห็น
ยังไงก็เห็น และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่สมเกียรติมากๆเลยนะคร
ขอบพระคุณครับยินดีมากัครับ
บ ความอร่อยที่มิกได้รับไปเมื่อกี้ทุกอย่างที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับคุณผู้ชมสามารถมาทานได้ เพียงแค่3 บาทกติกาเป็นไงไปชมกันเลยครับ
กติการ่วมสนุกชิงโปรในตำนาน ง่ายๆ แค่แชร์โพสต์ร้านในตำนานประจำสัปดาห์จาก Facebook ลิ้นติดโปร มีสิทธิ์รับไปเลย gift voucher รับประทานอาหารทุกเมนูที่พี่มิกกินในวันนี้ จ่ายเพียง 3 บาทจากร้านซุกี้นัมเบอร์วัน1รางวัล และ gift voucher รับประทานอาหาร 1,000 บาทจำนวน 2 รางวัลค่ะ